สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ สวัสดีพี่น้องอสมทั่วฟ้าเมืองไทย วันนี้กรมสบสชี้การโอนภารกิจ สอนรพสตไม่ส่งผลกระทบต่องานของอสม กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ ชี้กรณีโอนถ่ายภารกิจ ของสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา นวมินทราชินี และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ให้องค์การบริหารส่วนจังหวัด ไม่ส่งผลกระทบ ต่อการปฏิบัติหน้าที่ ในการดูแลสุขภาพของประชาชนของอสม อีกทั้งอสมทุกคนยังเป็นบุคลากรสำคัญ ที่อยู่ภายใต้การดูแลและสนับสนุนของกระทรวงสาธารณสุขเช่นเดิม นายแพทย์สุระวิเศษศักดิ์อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพหรือกรมสบสกระทรวงสาธารณสุข ให้สัมภาษณ์ว่าจากสถานการณ์การถ่ายโอนภารกิจ สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา นวมินทราชินี หรือว่าสน และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหรือว่ารพสต ให้แก่องค์การบริหารส่วนจังหวัดในปีงบประมาณพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สามพันสองร้อยหกสิบสาม แห่ง และจะมีการถ่ายโอนภารกิจเพิ่มเติม ในปี สองห้าหกเจ็ด เป็นเหตุให้พี่น้องอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสมบางท่าน อาจเกิดความสับสน ถึงแนวทางการปฏิบัติงานว่าจะมีแนวทางการปฏิบัติงานเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม และจะต้องโอนย้ายไปสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดเช่นเดียวกับเจ้าที่สอน และรพสตหรือไม่ จึงขอนำเรียนประเด็นดังกล่าวกับพี่น้องอสมทุกท่านว่าตามระเบียบกระทรวงสาธารณสุข ว่าด้วยอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านพศสองห้าห้าสี่หมวดสามว่าด้วยบทบาทหน้าที่ และความรับผิดชอบของอสมข้อ ยี่สิบเจ็ด วงเล็บ เก้า ได้ระบุให้อสมมีหน้าที่ประสานดำเนินการ สาธารณสุขในชุมชนและปฏิบัติงานร่วมกับเจ้าที่ของหน่วยงานของรัฐ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรวมถึงองค์กรพัฒนาชุมชนอื่นๆในท้องถิ่น ซึ่งการถ่ายโอนภารกิจไปยังอบจ.ในครั้งนี้เป็นการถ่ายโอนภารกิจไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบหนึ่ง ดังนั้นจึงไม่ส่งผลกระทบกับบทบาทหน้าที่ ในการดูแลสุขภาพของประชาชนของอสม โดยเฉพาะการดำเนินงานตามนโยบายสำคัญอย่างนโยบายสามหมอ ซึ่งอสมเป็นผู้ดำเนินการในฐานะหมอคนที่หนึ่งหมอประจำบ้าน และมีความใกล้ชิดกับชุมชนมากที่สุด ประการสำคัญ พี่น้องอสมทุกท่านยังคงเป็นบุคลากรสำคัญ ที่อยู่ภายใต้การดูแลและให้การสนับสนุนโดยกระทรวงสาธารณสุขเช่นเดิม ด้านนายแพทย์สามารถธีรศักดิ์รองอธิบดีกรมสบสกล่าวต่อไปว่าในปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก กระทรวงสาธารณสุขมีนโยบายคนไทยสุขภาพดีเศรษฐกิจมั่งมี งานสาธารณสุขมูลฐานเป็นรากฐานเป็นกลไกสำคัญ ที่จะทำให้เกิดความมั่นคงด้านสุขภาพซึ่งจะต้องอาศัยความร่วมมือของภาคส่วนต่างๆ ทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาคเอกชน รวมถึงภาคประชาชนพี่น้องอสมทุกท่าน จึงถือเป็นบุคลากรสำคัญที่จะขาดมิได้ กรมสบสขอยืนยันว่า กระทรวงสาธารณสุขจะยังคงให้การสนับสนุนในด้านการพัฒนาศักยภาพองค์ความรู้ สิทธิสวัสดิการ และการสนับสนุนค่าป่วยการของอสม เพื่อส่งเสริมการปฏิบัติหน้าที่อย่างต่อเนื่องทั้งในปีงบประมาณพ.ศ. สองห้าหกหก และปีต่อๆไปเพื่อให้ประเทศไทย เดินหน้าสู่เป้าหมายที่วางแผนไว้ ในการที่ประชาชนแข็งแรง เศรษฐกิจไทยเข้มแข็งประเทศไทยแข็งแรง นี่คือคำยืนยันนะครับให้พี่น้องอสมทั่วฟ้าเมืองไทยมีความอุ่นใจ กับการปฏิบัติหน้าที่ก็ปฏิบัติเช่นเดิมนะครับแม้ว่า รพสตหรือว่าสอนหลายแห่งก็โอนไปอยู่ที่ ในสังกัดขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็คืออบจนะครับ ท่านมั่นใจว่ายังคงปฏิบัติหน้าที่เช่นเดิมนะ ขอบคุณนะครับแล้วก็หวังว่าข่าวสารนี้จะเป็นประโยชน์แก่พี่น้องอสมนักรบชุดเทาทุกคน ขอบคุณนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ